สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายเขียวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชวนพี่น้องมาดูดอกทองกวาว ซึ่งบางส่วนนั้นเขาบานไปแล้วนะครับ เห็นสีส้มๆนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นจุดดำๆนั้นคือดอกตูมที่ยังไม่บานนะครับ ปีนี้เราจะได้ชื่นชมดอกทองกวาวแบบตื่นตาตื่นใจ <laughs> นั่นก็คือเขาจะเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งต้นนะครับผม เดี๋ยวตอนเขาบานเนี่ย บานเต็มต้นเนี่ยผมจะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เอามาให้เห็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะดอกตูมหรือตุ่มดอกนะครับ ดอกตุ่มดอกของทองกวาว ดอกตูมของเขาจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง อีกสักหน่อยเขาก็จะบานแล้วนะครับนะมีเพื่อนๆเขาเบ่งบานไปแล้ว อย่างที่บอกนะครับ ปีนี้จะเห็นความสวยงามนะครับ ของดอกทองกวาวอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไปเห็นมาหลายต้นแล้วฮะ เท่าที่สังเกตเห็น ออกดอกตูมเยอะมากนะครับ อ่า มือนี่ผ้าพี่น้อง เอฟ ซี สายเขียวครับ มาเบิงดอกจานนะครับ คนอีสานเอิ้นดอกจานครับผม อ่า หลังจากที่ได้มาถ่ายไปคลิปแรกนะครับ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งพอดีครับผม มันบานแล้วครับพี่น้อง โอ้โห แนมมาตะไกลนี่ สีนี่เด่นชัดเลยครับผม สวยงามเลยครับ นี่บานยังไม่ทันหมดต้นนะครับ อ่า ยังมีดอกตูมให้เห็นอีกหลายเลยครับผม คาดว่าอีกน่าจะอาทิตย์หนึ่งนี่ก็น่าจะสะพรั่งเต็มต้นเลยครับ อ่า เป็นยังไงครับพี่น้อง เห็นเรางามตาบอ <laughs> อ่า เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ อ่า ประมาณสามปีครับพี่น้อง มันจะบานสะพรั่งเต็มต้นจังซี่นะครับ อ่า หลังจากนี้ไปปีหน้ามันก็อาจจะอาจจะบ่บานปานใดอาจจะอาจจะเป็นดอกบ่บ่บ่สวยงามทั้งต้นจังซี่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตมานี่ ในรอบสามปีมันจะมีอยู่ประมาณเทื่อหนึ่งที่มันจะดอกมันจะเต็มต้นนะครับ แต่บางปีมันก็ดอกบ่หลายดอกอ่าดอกบ่เต็มต้นมันก็เลยเบิ่งบ่งามนะครับ แต่ว่าปีหกแปดเนี่ยนะครับ สองห้า หก หกแปดนี่โอ้โหนะครับเท่าที่ผ่านไปผ่านมา หลายต้นเลยครับผมแทบจะทุกต้นเลยที่โอ้โหดอกงามดอกดกนะครับแล้วก็สวยงามเต็มทั้งต้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมผ่านไป ต้นอื่นนะครับผมก็จะเอามาลงให้พี่น้องในเบิ่งกันนะครับ วันนี้ผ่านมาเห็นดอกทองกวาวหรือดอกจานนะครับที่คนอีสานเรียกกัน โอ้โห ต้นนี้ก็น่าจะบานสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับผม อ่าอันนี้ที่เขาร่วงโอ้โห ดอกร่วงลงมาก็เยอะเลยครับผม อันนี้เขาปลูกประดับไว้ที่ เทศบาลนะครับผม เทศบาลอำเภอหัวตะพาน อ่าครับอย่างที่เคยบอกนะครับปีนี้ ต้น ทองกวาว จะบานสะพรั่งครับผม ซึ่งบริเวณนี้มีหลายต้นนะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งต้นจานครับผม ซึ่งอยู่เทศบาล ตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโอ้เขาปลูกไว้เป็นเป็นอุโมงค์เนาะนี่ครับด้านซ้ายด้านขวาเลยซึ่งตอนนี้มันก็ กำลังบานนะครับทยอยบานแล้วก็มีต้นที่บานไปก่อนแล้วก็มี อ่าเดี๋ยวพายางไปเบิ่งเลย นะครับ อ่า อีกสักหน่อยอีกสักอาทิตย์หนึ่งผมว่าน่าจะโอ้โหสวยงามเลยครับเพราะว่ามันจะบานสะพรั่งเต็มที่เลย อ่าเห็นไหมครับต้นตอนหน้าเฮ้านี่ โอ้โหบานหลายบานก้อนมูเลยพุ่นนะ นะครับแต่ว่าต้นฟังต้นกันขามนี้เพิ่งเป็นดอกตูมก็มีนะครับดอกตูมไม่ส่วนหลาย เนี่ย นี่เห็นไหมครับต้นขวามือนี่ดอกเต็มนะฮะต้นซ้ายมือนี่กำลังทยอยบาน โอ้โหแต่ว่าต้นนี้โอ้งามแฮง ก็มีนกเอี้ยงนะครับนกเอี้ยงนี่สงสัยมามัน มันดูดน้ำเลี้ยงเนาะ หรือเปล่านะครับ นี่ต้นนี้โอ้โห งามแฮง แล้วก็มีอีกต้นนึงครับถัดไปพุ่นนะครับเออโธ่ สวยงามสวยงาม ดอกจานครับพี่น้องปีนี้งามแห้ง อ่าบางส่วนก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับผม เป็นไม้ที่ น่าปลูกนะครับเพราะดอกมันสวยงามมันจะเบ่งบานช่วงหน้าแล้ง มัน คล้ายๆว่ามัน เพิ่มสีสันนะครับให้หน้าแล้งนี่มันสวยงามครับ สดใส ลมแห้งขนาดครับผม อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดกุมภาพันธ์ล่ะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ มีลมหนาวมา อ่าต้นนี้ก็งามเหมือนกันครับผม นี่ ซึ่งเทศบาลนี่เพิ่นก็ปลูกไว้เป็นหลายสิบต้นนะครับผมหลายสิบต้นเลย โอ้งาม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 นาปลูกครับมันปลูกง่ายครับต้นนี้ อ่าปลูกประมาณห้าถึงหกปีมันก็สิเริ่มมีดอกนะครับ อ่าคือจังที่ผมปลูกเอาไว้ก็ห้าถึงหกปีครับผมเริ่มให้ดอก ปลูกง่ายแล้วก็ทนแล้ง ใหญ่ไว ทนน้ำท่วมพร้อม นะครับ อ่าพี่น้องอยากจะปลูกเป็นอุโมงค์เนาะ อ่าแบบเทศบาลเพิ่นนี่ก็ดีเลยครับแนะนำให้ปลูกห่างๆนะครับสักห้าถึงหกเมตร เพราะว่ามันจะได้เป็นทรงพุ่มครับถ้าเขาปลูกชิดหลายเนี่ย มันก็จะชะลูดสูงเกินไปบ่พอดีนะครับ แล้วก็ เอ่อ ประมาณนั่นแหละครับปลูกปลูกเฉพาะมันก็จะดีครับหมายถึงว่าให้เขาให้เป็นเฉพาะของเขาเลยบ่ให้มีต้นไม้อื่น นะครับแซมอ่าเวลาพี่น้องลองจินตนาการเบิ่งเวลามันเป็นดอกมันก็จะสวยเด่นนะครับมันจะบ่มีหยังบดบังเนาะแต่ถ้าเขาปลูก ไม้อย่างอื่นเข้าไปนำแน่นี่มันก็ ความสวยงามก็จะลดลง อ่าอันนี้อันนี้ในมุมมองผมเนาะนะครับในมุมมองผม อ่านะครับ อ่าที่ได้ยินเสียงเด็กน้อยนี่บ่ต้องตกใจเป็นลูกผมเองนะครับผม <laughs> อ่าพาลูกมาเบิ่งต้นจานดอกจานงามบ่ลูก งามเนาะเอออ้าวอ้าว อ๋อโอเคครับพี่น้องปลูกเด้อครับเด้อมันจะได้งามๆปลูกเป็นอุโมงค์ยาวๆเป็นร้อยเมตรนี่โอ้มันจะ Amazing แฮงได้ผมว่า แต่ว่ามันก็จะมีดอกงามจังสี่ทุกปีครับประมาณ สามถึงสี่ ปีเนาะมันก็จะเบ่งบานเต็มต้นจังสี่เทื่อหนึ่ง อ่ามันก็สวยงามครับสวยงามแห้งนะครับผม ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายเขียวทุกท่านครับผม เป็นอย่างไรครับพี่น้องภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าครับผมโอ้โห นะครับนี่คือต้น จานหรือดอกจานที่ งามที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ ต้นนี้โอ้โหงามแห้งสะพรั่ง ถือได้ว่าเป็นต้นดอกจานที่งามที่สุดแหละครับ นะที่ผมเคยเห็นมานะครับ เพราะมันทั้งต้นใหญ่แล้วก็ทรงพุ่มมัน กว้างนะครับแล้วก็ดอกมันก็โดกแห้ง โอ้ยสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต้นมันนะครับว่ามันมีความใหญ่ขนาดไหน นี่ครับพี่น้อง ในกล้องนี่อาจจะเห็นน้อยๆนะครับ แต่ว่าเบิ่งโดยสายตานี่ประมาณจะ สองคนโอบนี่อาจจะบ่ฮอดครับ <laughs> อ่าแล้วก็ เป็นลำต้นขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีกิ่งก้านเลยครับผมแล้วมีกิ่งก้านเลยนี่ครับ ต้นวัชรูดสูงนะครับผมต้นมีงาหลาย มีกิ่งหลายมันก็เลยดอกมันก็เลยงาม นะครับ สังเกตเลยครับต้นใดที่มันงาหลายเนี่ยดอกมันก็จะจะหลายจะงามตามตามกิ่งก้านของมันนะครับ นี่ก็คือดอกที่เขาร่วงลงมาครับพี่น้อง โอ้ถ้าพื้นเฮาสะอาดกว่านี้มันก็คงจะงามนะครับ ปลูกไว้ ในลานบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ครับกิ่งนี่ก็อยู่ต่ำๆนะครับผม โอ้ยมึงเดียวพี่น้อง สีมันสดใสสวยแห้งนะครับสวยงามแห้ง ปลูกเป็นอุโมงค์นะครับจะจะสวยงามแห้งขนาดใดเนาะ ปีนี้อย่างที่บอกนะครับปีนี้เป็นปีทองของ ของต้นจานเลยนะครับ สามถึงสี่ ปีจะบานประมาณนี้จะบาน จะบานจังสี่เทื่อนึงนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับเมื่อสี่ปีก่อนผมก็เคยมา เคยมาถ่ายรูปนะครับเคยมาถ่ายรูปน้ำแล้วก็เคยมาบันทึกวิดีโอไว้อยู่นะครับ แล้วก็สังเกตทุกปีนะครับนับจากปีนั้นมาฮอดปีนี้ก็สี่ปีพอดีมันถึงจะจะงามจังสี่อีกเทื่อนึงนะครับ มันบ่ได้งามแบบจังสี่ทุกปีครับพี่น้อง อ้าวซอยกันปลูกครับผมซอยกันปลูกเพื่อความสวยงามใน หน้าแล้งนะครับ อีสานบ้านเฮานี่ดอกจานถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของภาคอีสานเฮาก็ว่าได้นะครับ